ต้องเน้นทำบุญ ให้มากกว่าคนอื่นๆเน้นทำบุญทำทานเน้นสวดมนต์นั่งสมาธิโอ้โหทุกคนไม่ต้องเน้นลงทุนเรื่องเงินแต่เน้นในเรื่องของการทำบุญทำบุญให้เป็นทำบุญกับพ่อกับแม่อ่า อะไรก็ได้ที่เน้นการทำบุญให้เยอะกว่าคนอื่นน่ะ คุณรู้ไหม แล้วคุณจะเห็นอะไร ที่มันไม่คาดหวังอะที่ที่มัน ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดมันไม่ได้แบบคาดหวังแล้วไม่ได้สักทีไม่ใช่นะคุณจะได้อะไรแบบที่คุณไม่เคยคาดหวังมาก่อนเลย แต่คุณต้องทำบุญจริงๆเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรรอรับบุญจากคุณเมื่อไหร่ที่เขาได้รับมากพอจากใจของคุณจริงๆเขาจะเปิดสิ่งนั้นให้คุณเลยเขารอเปิดให้คุณนั่นคือราศี พฤษภ ทุกคนราศีพฤษภ เป็นราศีที่ต้องเริ่มทำบุญให้มากตั้งแต่ธันวา มันเหมือนเราจะยังไม่ได้มีโชคเหมือนคนอื่นน่ะ มันไม่ได้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินได้คนสนับสนุนไม่ใช่ มันเป็นดวงที่ต้องใช้บุญเปิด มันเป็นดวงที่ต้องพึ่งบารมีของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะชาวราศีพฤษภนะคะต้องทำบุญ แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์แบบ มหัศจรรย์พันด่วนเลยนะ